ได้
เอาจริงอ่ะได้แบบ
เอาจริงแล้ว
นี่เอาจริงแล้ว
เฮ้ยแต่มันต้องต้องวิ่งก่อนไม่งั้นโดนระเบิด
ไม่โดนมันจะโดนตอนสิบ
นี่นี่ไงมันมีวงแดงเริ่มต้นนี่
เอาใครวิ่งอ่ะใครโดนเมื่อกี้
ไม่มีใครโดน
ผมยังไม่ยังไม่ติดปรับอ่ะ
บัฟเลยไหม
ผมโดนแต่ว่ามันไม่เป็นไร
เลย
อ่ะบัฟแล้ว
เวลานะสามสิบมันจะขึ้นอีกรอบนึง
เออทุกคน
คนดูสิ
ไอ้ตอนไปกดระเบิดนี่คือผมผมต้องอินวันไปสองตัว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วหลบแล้ว
หลบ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 
เสียวอ่ะ
อ้าว
เย็น
อ้าว
โอ้ย
มีหนึ่งคน
ขอโทษ
ค่อยๆขึ้นเข้าเลย
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ โดนไฟมันเข้าไม่ได้
หนึ่งคนไม่โดน
เตรียมหลบ
ไม่เป็นไรนะ
เรานึกว่าพ้นแล้วเราเราไม่เห็น
แล้วคนอื่นเขาหลบอยู่นู่นนะเคน
รอรอหมดได้ใช่ปะ
แดงเดี๋ยว
หลบ
เสียใจ
หมด
หมดแล้ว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 
หมด
แล้วแล้วแล้วเฮ้ยดูสนุกดีอ่ะ
เคนขึ้นมาเคนขึ้นมา
ได้ครับ
เสียใจจังเลย
หลบนี่แหละสนุก
ลงแล้วแล้ว
ถ้าทางตรงนี้น่าจะต้องเพิ่มเอฟเฟกต์เพื่อให้เห็นที่พื้น
เตรียมหลบเตรียมหลบขึ้นแล้ว
เดี๋ยวหลบนะเดี๋ยวหลบนะคะ
อ่าลง
หลบค่ะแคปแคปลงมาไม่พ้น
อ่าแหนมโดน
เนี่ยอุ้ยโดนนิดนึงเอาติดตัวเดียว
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยจ้ะ
ผมสบายใจละผมไม่ได้โดนคนเดียว
เออไม่เป็นไรหรอกทำเป็นแบบ
ติดห้าเลทโอเค
โอเค
อุ้ย
กด holy water แล้วหาย
เตรียมหลบ
เพื่อนค่ะ
เต็มหลบเต็มหลบค่ะเต็มหลบหลบค่ะหลบค่ะเฮ้ยเสียวอ่ะ
ชีวิตต้องมาหลบอะไรเนี่ย
หลบหลบอะไรอย่างเงี้ยเข้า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 
จุ๊บหน่อย
ครับไม่งั้นระเบิดจุด
อย่างนี้สนุกดีนะ
เออ
กลับมาชุบผมหน่อย
ใครเล่นโอเนล่าโอเนล่าเพื่อนหน่อย
ชุบชุบแบงค์หน่อยเด้อข้างหลังนู่นเลย
โอเนล่าดิฉันเสียชีวิตอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ระวังระวังเออ
ขอบคุณครับ
หลบระเบิด
กี่ตัว
ครับ
อุ้ยขอบคุณนะน้องแบงค์
ก็ไม่ยากนะเออขนมขนม
เออ
ก็ไม่ได้ยาก
จริง
เปิดมายืนกองกันนะ
นี่คือเดี๋ยวผมต้องกดระเบิดเลยใช่ไหม
ไปเลย
โอ้
มียากกว่านี้ไหม
เหมือนเหมือนเม็ดสิวเลยอ่ะอยู่เออ
กว่าน้อยนะ
ขึ้นหลบ
ระเบิดอีกแล้ว
หลบหลบหลบ
หลบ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 
ยืนกองกันครับยืนกองกันไม่งั้นมันจะมันจะระเบิดมันจะกระจาย
มียากกว่านี้ไหมฮะ
ไปเร็ว
โอเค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 สักครู่ไปแล้วจ้า
ระเบิดอย่างกับเม็ดสิวอะระเบิดอะ
เออ
มันอิน
โอ้โห
อินวันสองตัวทำไมคุณโชคขึ้นมาไอ้ฮะค่ะ
ระเบิด
หลบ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 
เอาไอ้อาร์ผมไปตายไหนวะน่ะ
เช็ดระวังใกล้ระเบิด
เฮ้ยของผมเสียชีวิตไปแล้วไม่เป็นไร
หนึ่งนาย
เพื่อน
เข้าเลย
ผมมาครับ
เช็คเม็ด
ห้าเลทโอเค
เนี่ยตอนกดรูเล็ตเราจะไม่เห็น
เฮ้ยระวังระวัง
ระเบิดระเบิดทางแคบด้วย
เออ เฮ้ยแต่ทุกคนแบบหลบได้
มัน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 ต้องมันเหมือนกับว่าใจมันอยากหลบแล้วมันอยากนอน
เออกูไม่ไหวแล้วแบบ
อยากจะนอน
เออ
เนี่ยอีกอีกอีกสิบวิถ้ารูเล็ตยังไม่หุบเนี่ยจะลำบากเลย
วิ่งวัวเลย
อัลติเนตเอฟ
มองไม่เห็นอะไรเลย
เออปิดประมาณน้อย
ลบลบลบ
นี่ไง
นี่ไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอาระเบิดกันนะ
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
อย่าตลกเวลาที่ผมเอาฮาจะเสียน้ำตาเวลาที่ผมเอาจริง
โอ้ย
วิ่งไป
แต่แต่เล่นแบบเนี้ยเราไม่มีตัวตัวเอาของไง
กองกันไว้ก่อนกองกันไว้ก่อน
เตรียมหลบค่ะ
หลบนะครับ
หลบค่ะหลบค่ะ
ใครว่างๆก็ชุบน้องตรงนั้นได้หน่อย
ใช่ใช่
ได้เลยครับ
น้อง
เดี๋ยวส่งให้ครับผม
ตบชายไม่ทราบชื่อ
ตบชายไม่ทราบชื่อตบเนื้อนาม
Thank you
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ตาย
โอเคโอเคโอเค
ไวเบอร์
แดงครับแดง
ระเบิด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 โอ้
อันนี้ต้องวิ่งไปกดเลยใช่ปะ
เปิด
สีสัน
ต้องส่งแล้วเนี่ย
สีสันบันเทิงเวอร์อะไร
รวมกันไหมครับ
อีกสิบวิอีกสิบวิ
ระเบิดเป็นล้าน
เออไม่อยากไปกดสิว
เดี๋ยวนะทำไมเราวิ่งไปไหน
ไปกดไง
นี่นี่ไม่ถ่ายระเบิด
ระเบิดแล้ว
ระเบิด
ลบลบ
แดง
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบเออโอ้ย
เด้อ
อ่ะ
ยังมีโผล่อีกนะ
ทอมค่ะทอมทอม
เก่งมากเก่งมาก
จุ๊บ
อันนี้ไปอันนี้ไปชุบวิสาหน่อยเข้าเลย
ดีนะที่โดน
คนเข้าเข้า
ที่โดนระเบิดตัวเดียวแล้วมันไม่ติด debuff
ไม่รอหลบ
เออ
เออรออีกทีนึง
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เหมือนแบบ
ที่อยู่ไหนนะจะรับให้
จิวพุ่งแตกลังอ่ะเออ
วิสาวิสาขึ้นมาค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
อุ้ย
อ้าว
น้องอ้วนน้องอ้วนแล้ว
น้องแหลมกูตายห่าก่อน
ทำไม
เลยอ่ะ
ทำไมเอาเดี๋ยวไล่อยากแทง
มันเดินมันเดินไปยิงเองอะ
ระเบิดเด้อ
มาแล้วเอ่อสิบอะไรนะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
เจ็ดแปด
ยัง
เก้าสิบเลท
เออตายห่า
ตายพอดี
แต่พอดี
เฮ้ย
อยาก
ไอ้
อยากระเบิดก็ระเบิดไป
ไวเวอร์
เอาแม็กเดินไปตีตัวข้างหลังสนามยิง
ทุกวันนี้เพจออกเยอะเลย
มิกกี้หลอกเราโดนไฟช็อตวันนั้นจำได้
โดนรับน้องในการล่างละ
มาโดนแล้วใช่ไหมมันต้องโดนทุกคนมันต้องโดนทุกคน